ในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดฟอลก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีปั๊มฟอล IG ค่ะ โดยขั้นตอนในการทำนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะเพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ IG ค่ะในการทำและที่สำคัญนะคะวิธีนี้เนี่ยถูกกฎ IG 100% ค่ะรับรองเลยค่ะว่าทำไปแล้วเนี่ยยอดขึ้นจริงแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะคะวิธีนี้เนี่ยมีขั้นตอนในการทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ เอาละค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะก็ไปดูกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะที่ @followbz นะคะจะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราสนใจบริการปั๊ม for IG ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยแอดมินเขาก็จะส่งบริการต่างๆมาให้เราดูนะคะ นี่ก็คือบริการปั๊ม for IG ค่ะจะเริ่มต้นที่100 for นะคะแล้วก็สูงสุด 20,000 for ค่ะ วันนี้เราจะทดลองเป็น 1,000 ฟอร์แถม 100 ฟอร์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะแอดมินเขาก็จะส่งวิธีการชำระเงินมาให้เราค่ะโดยจะส่งเป็น QR code มาให้เรานะคะเราก็นำ QR code นี้เนี่ยไปโอนเงินได้เลยค่ะ หลังจากโอนแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็ส่งสลิปไปให้แอดมินได้เลยค่ะแอดมินนะคะเขาก็จะขอลิงก์ IG ของเราค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการนำลิงก์ IG เนี่ยทำยังไง ให้เรานะคะเข้าไปที่หน้า IG ของเราค่ะแล้วกดตรงคำว่าแชร์โปรไฟล์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงคัดลอกลิงก์ที่วงกลมสีแดงๆได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาส่งให้แอดมินนะคะ เพียงแค่นี้เนี่ยแอดมินเขาก็จะเริ่มทยอยทำให้เราแล้วค่ะโดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเรามารอยอดขึ้นกันได้เลยค่ะหลังจากผ่านไปไม่นานนะคะให้เราเนี่ย refresh หน้าจอค่ะแล้วก็เข้าไปเช็คที่ IG ตัวเองนะคะตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ รอไม่นานนะคะตอนนี้ผู้ติดตามของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจนใกล้จะครบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มครบแล้วนะคะสรุปแล้วร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล IG จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดฟอลก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่ line @followbz รายละเอียดนะคะเราขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าร้านนี้เขามีแอดมินคอย standby ตอบตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ